ไร่ภูอ่าวน้อยพาเพื่อนมา ดูวิธีการเทคนิควิธีการ บังคับผลสับปะรด ด้วยแก๊ส ที่ทำให้สับปะรดหัวใหญ่ครับขั้นตอนแรกเราดูต้นสับปะรดก่อนกันเลยครับ ต้นสับปะรดพร้อมที่จะบังคับผลต้นลักษณะนี้นะครับ ที่ทำให้หัวใหญ่ได้ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็แก๊สครับนี่คือแก๊สนะครับ แก๊สครับ โอเคลงไปครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาหยอดแก๊สกันครับ การหยอดแก๊สสับปะรด บังคับผลด้วยแก๊สนะครับ เราต้องหยอดตอนเช้าและตอนเย็นเท่านั้น และที่ถ้า เป็นตอนกลางคืนได้ยิ่งดีครับมันจะทำให้สับปะรดหัวออกออกหัวง่ายและได้หัวใหญ่นะครับเราจะนำวิธีการหยอดแก๊สบังคับผลหัวใหญ่แบบง่ายๆมาดูครับขั้นตอนแรกเราดูนี่เลยครับต้นรถต้องต้นใหญ่สภาพนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆดูครับนี่ครับ เราจะได้หัวใหญ่นะครับได้หัวน้อยจะพาเพื่อนมา ดูทำครับ นี่ครับเห็นไหมครับแบบง่ายๆนะครับ แต่ไร่ภูน้อยมีเยอะแต่ไร่ภูจะทำให้สำหรับเพื่อนที่ทำน้อยๆและยังไม่รู้หรือว่ายังไงก็มาดูวิธีการหยอดของไร่ภูน้อยครับให้หยอดช่วง เช้ากับเย็นและกลางคืนนะที่กลางคืนยิ่งดีครับ ติดโม่งหยอดครับเริ่มครับนี่ครับนี่แก๊สนะครับนี่ครับ เราก็หยอดลงไป อันนี้ครับ หยิบมือหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วหยอดลงไปครับ เนี่ย แล้วมีเคล็ดลับอีกอีกอย่างนึงเพื่อนเราจะบอกกันนะครับ ถ้าคนทำไร่จะรู้ว่า ก่อนที่เราหยอดเราก็จะบอกว่าโหยใหญ่ลูกลูกใหญ่ได้ราคานะจ๊ะนี่ครับเป็นเคล็ดลับความเชื่อนะครับเราก็ซิบบอกกันครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสับปะรดต้นสับปะรดเราต้องต้นใหญ่นะครับ ลองไปครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้มันแล้วแก๊สมันที่ออกไปดังปุ้ย การหยอดแก๊สคือต้องหยอด สับปะรดครับผลด้วยแก๊สเนี่ยคือเราหยอดช่วงหน้าฝนนะครับเพราะเราจะใช้แก๊สแต่ถ้าเกิดหน้าแล้งเราใช้น้ำยาครับ ถ้าหน้าฝนเราใช้แก๊สนี่ครับ นี่ครับ ไร่ภูมันนำเทคนิควิธีการหยอดแก๊สด้วยเสนอเสนอเพื่อนนะครับ นี่ครับแก๊สของเราประมาณนี้นะครับ หยิบหยิบในแก๊สนะครับหยิบมือหนึ่งครับ เขามีการหยอดประมาณสามครั้งครับนี่ครั้งแรกของไร่ภูไร่ภูจะนำนำเสนอให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ครับ เทคนิคง่ายๆการบังคับผลด้วยแก๊สที่ทำให้หัวใหญ่คือเราต้องดูต้นสับปะรดให้ใหญ่ พร้อมที่จะหยอด พอหยอดแล้วเราก็ต้องหยอดช่วงตอนเย็น หรือตอนเช้า ถ้ายิ่งเป็นกลางคืนยิ่งดีเลยเราจะได้สับปะรดที่ ใหญ่มากและคุณภาพที่ดีแล้วเราก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันตลอดถ้าเพื่อนๆ โปรดติดตามไร่ภูน้อย กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ภูน้อยนะครับ subscribe ครับ เราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับทำไร่รถและการเกษตรครับ นี่ครับ มันดังปี้ รับรองได้ครับ ติดตามครับแต่พอที่ไร่ภูน้อยหยอดนี่เดี๋ยวได้เห็นหัวกันครับ ว่าใหญ่แค่ไหนครับ อย่างน้อยสามโลครับ อัปเดตข้อมูลดีๆโดยไร่ภูน้อย ขอให้เพื่อนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ภูน้อยนะถ้าคลิปไร่ภูน้อยประโยชน์ช่วยกดติดตามนะครับ เราจะเสนอเคล็ดลับแบบทุบหม้อข้าวตัวเองเลยครับ อัปเดตโดยไร่ภูน้อยครับ